จีนเกาหลีนี่ฉลองวันที่8เมษายนเรียกว่า The Buddha Day วันพระพุทธเจ้า8เมษายนนี่มันใกล้กับวิสาขะของเรานะ ตกลงอย่างนี้ไหม ท่านมาฉลองกับวิสาขะร่วมกับเราท่านเรียกว่าวันพระพุทธเจ้าคือวันประสูติ ถ้าในอินเดียเขาเรียกว่าพุทธชยันตี วันประสูติของพระพุทธเจ้า วันเกิด เอาวันเกิดของพระพุทธเจ้ามาฉลองกับวิสาขะเพราะของเราเนี่ยทั้งประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ทีนี้วิสาขะนี่วันไหนล่ะ แต่ละปีมันไม่ตรงกันใช่ไหม8 2 หนเราก็เลื่อนไปกลางเดือน7บ้างอะไรบ้าง ยุ่งอีก ที่ประชุมตกลงว่าเอาวิธีนับแบบสหประชาชาติ สหประชาชาติเขากำหนดว่ายังไง สหประชาชาติเขากำหนดว่า อันนี้ที่เราประชุมกันเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยที่ประชุมกันที่สหประชาชาติที่กรุงเทพ ในที่สุดที่ประชุมตกลงกันว่า เราจัดวิสาขะ ในฐานะเป็นวันพระพุทธเจ้า อาสาฬหะเป็นวันพระสงฆ์ มาฆบูชาเป็นวันพระธรรมอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์วิสาขบูชาเป็นวันพระพุทธเจ้าเรียกว่า Buddha Day แล้วจัดที่สหประชาชาติที่กรุงเทพ ในวันเพ็ญสหประชาชาติก็บอกว่าไงวันเพ็ญเดือนพฤษภาคม in the month of May ให้จัดวิสาขบูชาโลกวันเพ็ญเดือนพฤษภาคม พฤษภากับเมษาของท่านมันไม่ห่างกันนี่เพราะฉะนั้นท่านจัดเดือนเมษาวันที่8เสร็จ มาเดือนพฤษภาก็มาจัดที่ประเทศไทยร่วมกันได้ เพราะคำว่าวิสาขะไม่ได้แปลว่าวัน วิสาขะแปลว่าเดือน วิสาขะคือเดือน6เพราะฉะนั้นจะจัดวันที่1ของเดือน6หรือวันสุดท้าย30เนี่ยอย่างที่ท่านจัดเนี่ยนะจัดเป็นเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าจัดวิสาขะในฐานะเป็นเดือน ในกรุงเทพจัดวิสาขะเป็นสัปดาห์เรียกว่าสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาบ้างสัปดาห์วิสาขบูชาบ้าง แต่ไม่มีที่ไหนจัดเป็นเดือนวิสาขะเพราะคำว่าเวสัก ที่ฝรั่งเขาอ่านเนี่ยเขาอ่านตามแบบศรีลังกา เวสักก็ดีวิสาขะก็ดีไวสาขะก็ดีคือเดือน6และกำหนดทั่วโลกตามมติสหประชาชาตินะว่า ให้จัดในวันเพ็ญเดือน6ทั่วโลกและก็มาจัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกในปี 2547 48 เรื่อยมาจนปีนี้8 ปี 2554 ในการจัดนี้ถามว่าชาวโลกได้อะไร สิ่งที่อาตมาจะตอบก็คือว่า ตอบคำถามนี้ว่าชาวซึ่งเป็นหัวข้อที่ตั้งให้อาตมาพูดนี่นะ อาตมาจะตอบตรงนี้ใน3ประเด็นด้วยกันในเวลาที่กำหนดให้เนี่ย ก็คือว่า ต้องถามใหม่ วิสาขบูชาโลกนี่ ชาวพุทธได้อะไร ชาวไทยได้อะไร และชาวโลกได้อะไร3ข้อ ถ้าเรานึกถึงพุทธจริยาแปลว่าเวลาพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเนี่ย บำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก พระองค์จะบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะพระพุทธเจ้าคือชาวพุทธโลกเรียกว่าพุทธัตถจริยา พระองค์จะบำเพ็ญประโยชน์แก่ญาติชาวสากยะโกริยะเรียกว่ายาตัตถจริยาอัตถะแปลว่าประโยชน์ และพระพุทธเจ้าจะ บำเพ็ญประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธนะต่างชาติต่างศาสนา ก็ได้ประโยชน์จากพระพุทธเจ้าด้วยเราเรียกว่าโลกัตถจริยา เพราะฉะนั้นการถามว่า วิสาขบูชาเนี่ยชาวโลกได้อะไรมันเป็นการถามข้อที่3แต่จริงๆต้องมาถามว่าชาวพุทธทั่วโลกได้อะไร ยาตัถจริยาก็คือญาติของเราคือคนไทยทั้งหมด ญาติธรรมทั้งหมดที่เป็นคนไทยเนี่ยได้อะไร ถามที่นี่เหมือนกัน ที่เดอะมอลล์ MCC Hall ที่เดอะมอลล์นครราชสีมาเนี่ย ชาวพุทธได้อะไร คนโคราชได้อะไร และชาวโลกได้อะไร จากงานนี้ ตอบคำถามนี้อาตมาก็จะตอบด้วย สั้นๆนะเมื่อกี้พูดว่าเดือน6นี่เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าวิสาขะนั่นเขียนแบบเรา เวสักหรือเวสาขะก็ได้หรือเวสักก็ได้ปัจจุบันสหประชาชาติใช้คำที่3แบบศรีลังกาเวสักหรือเวสาขะแปลว่าเดือน6ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ย ชาวโลกได้อะไรเนี่ยนะ ก็คือ ตอนที่เรามาจัดครั้งแรกในปีแรกเนี่ย ในปี 2548 47 เริ่มจัด 2548 ชาวพุทธทั่วโลก ลงมติเป็นแถลงการร่วม Joint Communique พระสังฆราชลงนามนะทั่วโลกว่า ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลก โดยพุทธมณฑลนี่แหละเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลก เป็นมติเลยเป็นศูนย์กลางทั้งฝ่ายเถรวาทและมหายาน มีคนถามอาตมาว่าเขาหมายความว่าอย่างไร เวลาที่บอกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลก เขาหมายถึงอย่างนี้ท่านทั้งหลาย คำว่าศูนย์กลาง เพราะประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าทั่วโลกชาวพุทธโลกเนี่ยแยกกันแต่ละประเทศเนี่ยนะ ไม่เคยรวมกันเลยต่างคนต่างใหญ่ ประเทศจีนท่านทราบไหม มีชาวพุทธเท่าไหร่ พุทธสมาคมจีนแผ่นดินใหญ่ มีสมาชิก100 ล้านคน100 ล้านคนที่เป็นชาวพุทธมากกว่าคนไทยทั้งประเทศเขาก็ใหญ่ เขาอยากเป็นศูนย์กลาง ประเทศ ชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยประมาณ500 ล้านคนนะ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ได้มีศูนย์กลางเหมือนวาติกันสำหรับศาสนาคริสต์ ไม่ได้มีศูนย์กลางอิสลามอยู่ที่อียิปต์เรียกว่าอันอัซฮา เราอาจจะไม่ทราบนะนิกายชีอะห์ที่อยู่ในประเทศไทยภาคใต้อินโดนีเซียเนี่ย เขามุ่งตรงไปที่อียิปต์ ศูนย์กลางชื่ออันอัซฮา Grand Imam of อันอัซฮานะ มีคนนับถือ 1,000 ล้านคนสำหรับนิกายชีอะห์ที่อยู่ในประเทศไทยเป็นลูกศิษย์เขาหมด ทุกแห่งเขามีศูนย์กลางหมด ศูนย์กลางของเราอยู่ที่ไหนไม่มี และที่เราปวดใจคือตอนไหนรู้ไหม วันไม่ดีคืนไม่ดี เขาทุบพุทธรูปของเรา ที่อัฟกานิสถาน เอาระเบิดพุทธรูปอยู่องค์นี้อยู่มา 2,000 ปี อยู่ๆเขาเอาไดนาไมต์ใส่เข้าไปนะ หินแกรนิตที่เป็นพุทธรูประเบิด เรียบเลย เราจะไปขอผงมาทำแบบนี้บ้างเขาก็ไม่ให้ ทำลายพุทธรูปของเรา แล้วถามว่าชาวพุทธมีเสียงไหมไม่มี มองตาปริบๆเพราะเราแยกกัน เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องรวมกันให้เป็นหนึ่งเป็นเสียงเดียวกัน เพื่อประโยชน์ของชาวพุทธโลก และในที่สุดก็มาตั้งว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แต่ไม่ได้เป็นศูนย์กลางแบบวาติกันนะ คือไม่มีอำนาจสั่งการ แบบ การปกครอง เป็นศูนย์กลางเรียกว่าเครือข่าย ต่อไปนี้เราจะติดต่อชาวพุทธทั่วโลกไม่รู้จะหาเบอร์โทรศัพท์ที่ไหนจะติดต่อที่อยู่อะไรทำบุญที่ไหนถ้าโยมอยากจะไปเกาหลีใต้อยากจะไปจีน จะไปหาใครเนี่ยนะ ไม่รู้จะติดต่อยังไงนี่มาถามที่ศูนย์กลางประเทศไทยนี่เรารู้หมด โทรศัพท์ถึงกันได้ติดต่อถึงกันได้แต่ละแห่งแต่ละที่มีเครือข่ายถึงกันหมด แล้วเก็บข้อมูลใส่คอมพิวเตอร์ไว้หมด เราจะติดต่อใครที่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นเวลาจัดวิสาขบูชาโลกนี่นะ ส่งข้อมูลส่งจดหมายนิมนต์นี่ ไม่ยากจะส่งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้อีเมลก็ได้โทรศัพท์ถึงกันก็ได้ ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะที่กรุงเทพเนี่ยจัดวิสาขบูชาโลกเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายก็คือ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เจริญพระชนมพรรษา84 พรรษา นิมนต์พระสังฆราชมา เจริญพุทธมนต์ที่วัดพระแก้วในงานวิสาขะวันที่13 พฤษภาคมที่ผ่านมา บางทีท่านไม่รู้ว่าเรามีเจริญพุทธมนต์ถวายพระเจ้าอยู่หัว โทรศัพท์ถึงท่าน พระสังฆราชมาแล้วอย่างเพื่อนบ้านเรานี่พระสังฆราชกัมพูชามี2 องค์ใช่ไหม มหายานมหานิกายองค์หนึ่งธรรมยุทธ์องค์หนึ่ง โทรศัพท์นิมนต์จดหมายอีเมลบอกมาทั้ง2 องค์ก็แล้วกันท่านก็ มาถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับพระสังฆราชศรีลังกาหลายๆแห่งหลายๆที่ นี่เรียกว่าอานิสงส์จากการที่เขาบอกว่าเป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางในการสื่อสาร เป็นศูนย์กลางในการนำเอา ตำรับตำราพุทธศาสนามารวมไว้ในห้องสมุดพระพุทธศาสนาในประเทศไทยอยากจะรู้พุทธศาสนาทั่วโลกต่อไปมาอยู่ที่ประเทศไทยพระไตรปิฎกทั่วโลก อยากจะมีเราให้มีพิพิธภัณฑ์พุทธศาสนาที่พุทธมณฑล ก็เอาของดีๆทั่วโลกมา ปีนี้นะที่กรุงเทพเนี่ย จัดแสดงทางวัฒนธรรม ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ยกดนตรีพุทธศาสนามาแสดง180 ชีวิตนะโยม คณะเดียวนี่นะ เป็นดนตรีพุทธศาสนา อาตมาก็ไม่เคยได้ดูหรอก180 ชีวิตยกคณะมาแสดงบนเวทีเลยให้ชาวพุทธทั่วโลกได้ดู จ่ายค่าเครื่องบินเองอะไรเองหมดเลยขอให้มาแสดง เสียดายเขามา2 วันนั้น3 วันแล้วก็กลับ ไม่เคยออกไปแสดงนอกประเทศ อาตมาก็อยากจะรู้เขาแสดงยังไงใช่ไหม มีพระอยู่บนเวทีด้วยนะโยม พระจีนนะ ไปยืนอยู่ ข้างหลัง แล้วข้างหน้านี่เป็นอะไรโอ้โหเครื่องดนตรีนะ ถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือซิมโฟนีออเคสตรานะ โอ้ใหญ่โตมาก อาตมาก็บอกเอ๊ะมันจะแสดงกันยังไงนะวงแตกแน่ ทั้งพระทั้งโยมที่ไหนได้ มันเป็นดนตรีพุทธศาสนาจริงๆเริ่มทางไหนพระสวดมนต์ ปรัชญาปารมิตา คนอื่นนั่งประนมมือฟังหมดนะ ปรัชญาปารมิตาเนี่ยพระสวดมนต์อย่างมากพระก็มหายานก็เคาะ ระฆังเก้งเก้งเก้งเลยแค่นั้นแหละแล้วก็สวดมนต์โอ้สงบ พอพระสวดเสร็จ conductor ยืนข้างหน้าเอาแล้ว บทเดียวก็ได้แหละ แต่เล่นเป็นดนตรีนะ เหมือนชยาสนากตาพุทธาที่ท่านทั้งหลายเอามาสวดของหลวงพ่อสมเด็จโตก็ดีหรือบทสวดพาหุงอะไรเนี่ยโอ้โหไพเราะมากเลยทีนี้ เพราะพาหุงแทนที่จะสวดธรรมดาถ้าบ้านเรานะ ใช้ดนตรี180ชีวิตเนี่ยบรรเลงฮะ พอจะเริ่มใหม่พระสวดก่อนสุญญตา แล้วมีคำแปลขึ้นจอให้เราด้วยนะ หมายถึงอะไรอีก โอ้โหนี่มันดีประเทศอีกนะ ทั้งนั่งฟังทั้งคำภาษาเพียงแต่เขาไม่ได้พูดภาษาไทยเท่านั้นแหละภาษาจีนภาษาอังกฤษอาตมาดูแล้วเอ๊ะน่าจะตั้งสักวงหนึ่งนะ แต่ไม่ต้องเอาพระสวดนะให้พระแต่งเพลงให้ก็ได้เพลงศาสนานี่ แล้วก็จัดเป็นดนตรีแข่งกับจีนหน่อย สู้จีนไม่ได้โอ้โหประเทศมหาอำนาจนี่นะ ออเคสตราเรียกแบงคอกอะไรซิมโฟนีสู้ไม่ได้ ประเทศเราเนี่ยนะของเขานี่เวลาทำจริงและเป็นเพลงศาสนาล้วนๆเลย อันนี้ พระจากยุโรปอเมริกามานี่ยอมแพ้เลยนะจีนนี่เขาจะเอาดีทางไหนเขาจริง และนี่เขาส่งเสริมศาสนาอาตมาก็บอกว่าเป็นผลจากวิสาขบูชาโลก เพราะเราจัดวิสาขบูชาโลกนี่จีนเลยไปทำของเขาบ้างจัดประชุมโลกเรียกว่า World Buddhist Forum แล้วก็สร้างดนตรีพุทธศาสนาเขาขึ้นมาในงานเปิดงานแล้วเขาก็มาแสดงประเทศไทย น่าจะมาแสดงที่นี่บ้างนะปีต่อไปนะ โฆษณาให้ฟรีๆปรากฏว่า นี่คือสิ่งที่ของคำว่าเป็นศูนย์กลางศาสนาของโลกประเทศไทยได้หน้าสิ แต่ชาวพุทธทั่วโลกได้อะไร ได้เอกภาพ ที่แสดงที่เปิดมานี่นะในหอประชุมมหาจุฬาเนี่ยโยม หอประชุมแห่งนี้ จุเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เปิดวิสาขบูชาโลกจุคน 3,000 คน ไม่มีเสาเลยนะสร้างเพื่องานวิสาขบูชาโลก 3,000 คน แล้วก็เวทีนี่แสดงได้200ชีวิตขึ้นไปเลยเป็นหอประชุมพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดอยู่ตอนนี้ และจัดประชุมวิสาขบูชาโลกเจ้าประคุณสมเด็จมาเปิดงาน แล้วก็มีไปจัดประชุมกันที่ UN อีกที่ UNESCAP อีกที่ถนนราชดำเนินนี่เราก็ประชุมกันในระดับโลกอย่างนี้ ชาวพุทธได้เอกภาพไม่เคยจัดร่วมกันก็มาจัดร่วมกัน แล้วก็ชาวไทยก็เป็นศูนย์กลางเอาละแล้วชาวโลกได้อะไรบ้าง ชาวโลกได้อะไรนี่นะ หนึ่งเขาไปจัดกันที่ สหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กแต่คนน้อย200กว่าคน ปีนี้นะ พอจะมาจัดเสร็จวันที่14พฤษภาคม วันที่20อาตมาได้รับนิมนต์ไปเทศ ที่กรุงปารีส สำนักงานใหญ่องค์การยูเนสโก ที่องค์การยูเนสโกทนไม่ไหว ต้องจัดวิสาขบูชาโลก แล้วนิมนต์ให้รัฐบาลให้เอกอัครราชทูตไทยที่กรุงปารีส นิมนต์พระธรรมโกศาจารย์ไปเทศให้ชาวโลกสมาชิก ยูเนสโกนะถ้าถามว่ายูเนสโกเป็นใคร ก็ที่ตัดสินเรื่องไอ้ที่มาดูแลเรื่องมรดกโลกนั่นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานมากี่ปี ถามญาติโยมก่อน พระพุทธเจ้าเนี่ยมีชีวิตอยู่80 ปี ก็ปรินิพพานคือสิ้นชีวิต มาจนบัดนี้พระพุทธเจ้าสิ้นชีวิตมากี่ปีแล้ว คนไทยจะรู้พ.ศ.ไงพ.ศ.เท่าไหร่ปีนี้ 2554 ถ้าปีนี้ 2554 แสดงว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานคือสิ้นมาแล้ว 2,554 ปี แต่ทำไมวิสาขะทำไมสหประชาชาติจึงฉลอง 2,600 ปี เขาบอกว่าก่อนพระพุทธเจ้าจะนิพพานนี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มากี่ปี จำยากนะต้องบอกว่างวดต่อไปจะออกอะไรคิดให้ดี ทีนี้นั่งคิดใหญ่เลยนะแม่ 2554 พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วสอนอยู่45 พรรษา แสดงว่าตรัสรู้ก่อนปรินิพพานเนี่ย45 ปี เอา45บวก2,154เป็นเท่าไหร่ เป็น 2,599 ยังไม่ถึง 2,600 เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยยังไม่ค่อยได้ฉลอง แต่ทำไมชาวโลกฉลองล่ะ เพราะเขาบอกว่า พุทธศักราชเนี่ยมันเปลี่ยนตอนไหนในรอบปีท่านทราบไหมชาวโลกเขาเปลี่ยนพุทธศักราชตอนไหน ประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นพ.ศ. 2555 เมื่อไหร่โยม แล้วเปลี่ยนพ.ศ. เมื่อไหร่ ต้องสิ้นธันวาคม เพราะ1 มกราคม 2555 แต่พุทธศักราชเนี่ยเขาเริ่มนับวันไหนท่านทราบไหมจริงๆเนี่ยนับวันวิสาขบูชา วิสาขบูชาปีที่แล้วมาถึงปีนี้เนี่ยครบ1 ปีเขาเรียก1 พ.ศ. เราประเทศไทยนี่ต้องไปนับแบบฝรั่งนะรอไปถึงธันวาโน่น ช้ากว่าประเทศอื่น วันแรม1ค่ำ เดือน6ศรีลังกากลายเป็น 2555 ทันทีเพราะก็ถือว่าครบปีแล้ว เอาประสูติหรือตรัสรู้ปรินิพพานชนปีถือว่าเปลี่ยนพ.ศ. เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายตอนนี้ทั่วโลกเขาเปลี่ยนพ.ศ. แล้ว 2555 ตั้งแต่วันวิสาขบูชาที่ผ่านมา โยมเอา 2555 บวก 45 พรรษา ของพระพุทธเจ้าเป็นเท่าไหร่ 2,600 ปี เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยชาวโลกเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาได้ 2,600 ปีก็จัด วิสาขบูชาฉลองตรัสรู้ 2,600 ปี 26 ศตวรรษ ประเทศเอเชียแปซิฟิก 50 ประเทศเป็นเจ้าภาพ เชิญ นักปราชญ์ทั่วโลก 6 ประเทศ ไปบรรยายธรรมแข่งกัน มีจีนฝรั่งเศส เนปาล เป็นต้นนะแล้วก็ประเทศไทย6 ประเทศ ญาติโยมทั้งหลาย พอปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยนะ ประเทศอื่นเนี่ยส่งแต่ฆราวาสไปนะ มีประเทศไทยประเทศเดียวที่กล้าส่งพระเข้าประกวด เพราะในที่ประชุมเขาพูดแค่2 ภาษา ฝรั่งเศสกับอังกฤษ ประเทศอื่นไม่มั่นใจ ไม่ยอมส่งพระไป ประเทศไทยนี่ ส่งอาตมาไป เพราะเห็นว่าจัดวิสาขบูชาโลกมาหลายปี อาตมาก็บอกถึงโอกาสแล้ว ที่จะตอบแทนคุณพระพุทธเจ้าเราจะไปเทศ จะเรียกว่าถวายเป็นพุทธบูชาในเวทีโลกให้ชาวพุทธทั่วโลกแม้จะไม่นับถือศาสนาได้ทราบถึงพระเกียรติคุณของพระพุทธเจ้า หัวข้อที่เขากำหนดมาเขากำหนดว่าไง เขาบอกว่าคุณูปการของพระพุทธศาสนา คุณูปการของพุทธธรรม ที่มีต่อสากลภาพ มนุษยนิยมและสันติภาพ โยมจะเทศยังไง อยู่ในวัดก็หาบาลีไม่เจอเลยสากลภาพนี่นะเขาตั้งมาเป็นภาษาอังกฤษไว้อย่างนี้นะขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนี้ The Buddha contribution of the Buddha's teaching to universality, humanism and peace. คุณูปการของพุทธธรรมที่มีต่อ universality สากลภาพ humanism มนุษยนิยม และสันติภาพ แค่นี้แหละ จะเอาพระที่ไหนไปเทศน์ อาตมาก็ไปเทศน์ ไปเทศน์โดยสรุปว่าอย่างนี้นะ ไปเทศน์ว่า พระพุทธศาสนา นี่ประธานยูเนสโกนะที่เป็นผู้หญิงที่ว่า แล้วคนนี้เป็นรองประธาน ปรากฏว่าอย่างนี้โยม คำว่าสากลภาพละมาเทศว่า พระพุทธเจ้าเอามนุษยนิยมก่อนนะ คำว่ามนุษยนิยมหมายความว่ามนุษย์เป็นใหญ่ ศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนาเนี่ย ถือว่ามนุษย์เป็นใหญ่ การตรัสรู้ของพระเจ้าเกิดจากความพยายามของมนุษย์ ที่ปฏิบัติกรรมฐานชำระจิตใจให้ผ่องใสปัญญาญาณนั้นแทงตลอดสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยพระองค์เองไม่มีเทวดาไม่มีเทพอุ้มสมไม่มีพระพรหมบันดาล นี่คือฝีมือมนุษย์ล้วนๆเป็นมนุษยนิยมไหม เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ย ไม่เหมือนศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ศาสนาของศาสนาเหล่านี้นี่ต้องมีพระเจ้ามาดลใจ พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้เลือก คนนี้ศรัทธาเราดีปัญญาไม่ใช่ปัญญาของท่านเองนะ พระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าเข้าทรงอ่ะ เอาธรรมะมาให้แต่ไม่ใช่ของมนุษย์เดี๋ยวเป็นของพระเจ้า พระพุทธศาสนาบอกว่าไม่ต้องไปรอพระเจ้ามาเมตตาหรอกเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติกรรมฐานชำระ